วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
ดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เลยตรงไปเลยเออ นี่ ว่าแต่ว่ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็
อืม
มาทำโครงงานเกี่ยวกับโฮมสเตย์ลุง
อ๋อโครงงานก็ต้องทำรายงานนะดิ
เออ
เออเนี่ยดีแล้วเออนู่นเห็นตรงนู้นไหม นู่นน่ะ น่ะคุ้งน้ำนั่นน่ะเห็นไหม
อ่ะ
สวยป่ะ
เฮ้ยสวย
อ่าอันนี้สวยที่สุดในอัมพวาเลยนะอ๋อ ถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายรูปหน่อยไหม อืมเอาเนี่ยทำหน้างงถ่ายรูปเอาไว้ประกอบในรายงานไง
อ่า
โอ้
อ่าฝากลุงหน่อยนะ
มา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 นี่เปลี่ยนเป็นพี่ได้ไหมเนี่ยพี่ไหนพูดสิฝากพี่
อ่ะ พี่
เออเออเออฝากพี่หน่อยครับ
พี่ ครับ
เออดีมาก อ่ะนี่โอ้โหรุ่นใหม่ซะด้วยเว้ย มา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  มองอะไรทำไมป๊อตเหรอกลัวเหรอ
เปล่าร้อนเฉย
อ๋อเหรองั้นนั่งเลยงั้นนั่งเลยงั้นนั่งเลย
งั้นเหรอ
นั่งเลยมันเท่กว่าเยอะ อ่ะ มองอะไรก็นั่งตรงนี้ตรงเนี้ย
แข็งแรงปะเนี่ย
โอ้ยเขานั่งกันทุกวัน อะไรวะ เฮ้ย เออ โอเคมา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 อ่ะเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว เออ ว้า ไม่หน้ามันแย่ขนาดนี้ไม่เท่เลย มันแบบมันเป็นเรื่องของ feeling อะไหนพูดสิ feeling
Feeling
เออเห็นไหม feeling เราต้องแบบว่าลื่นๆ
อ่ะ
smooth หน่อย
ยังไงยังไงอ่ะ
ก็แบบ อ่ะไหนลองทำหน้าดิ <laughs> ดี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 เออชอบเออชอบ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 อ่ะ เหมือนแต่ก็ยังไม่ได้เว้ยมันมันไม่ เอาเอาให้เท่เลยนะสมัยนี้เขาต้องแบบว่าทำเป็นเหม่ออะ แบบแบบเฮ้ยไรอะ เฮ้ยไรอะ เฮ้ยไรอะอย่างเงี้ยเคยเห็นป่ะ
อ่า
เออลองดูลองดูลองดูอ่ะไหนหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้โอเคเกือบเกือบดีละปล่อยมือต้องปล่อยมือปล่อยมือแล้วเอามือบังอย่างงี้เท่เท่กว่าเยอะ กลัวหรือไง
เร็วๆเลยเร็วๆ
เออปล่อยมือแล้วก็อีกมือนึงขึ้นมางี้ เอออ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อีกนิดนึงเอียงอีกนิดนึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อือมันยังไม่ค่อยดีเอาแบบไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยเอียงไปนิดนึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะเอออย่างนี้ไง
เออเออเออ
เป็นไงน้องเอ้ยน้ำเย็นดีไหมล่ะแหมบังอาจมาต่อยพี่นี่ไงโดนซะบ้าง <laughs> โอ้โหนี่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 เขาทำเป็นว่ายน้ำไม่เป็นเก่งนะ <laughs> โอ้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 ดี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 โอ้โอ้ โอ้โห ดำน้ำอึดซะด้วยเนาะ โอ้โห ติดคุกแน่เลยกูว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆด้วยช่วยด้วยครับคนจมน้ำช่วยด้วยคนจมน้ำช่วยด้วยคนจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยคนจมน้ำคนจมน้ำช่วยด้วยคนจมคนคนคนจมน้ำ คนจมน้ำคนจมน้ำคนจมน้ำ ตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้วปรบมือปรบมือเอ้ เก่งเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูได้ที่ oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท oneD ดอท เน็ต แอปเดียวที่รวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และ GMM ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM ที วี และ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดข้างล่างเลยครับ